ขอต้อนรับทุกท่านครับสู่วัดเชียงทองครับเชียงทอง Temple Welcome Admission fee twenty thousand กีบ but we อ๋อ ใส่สิ้นใส่สิ้นนะ
อันนี้สิเนี่ย
ค่าเข้าเท่าใดจักพัน
สองหมื่นกีบ
ต่อคน
แต่ต่อคนสองหมื่นกีบ
คนละสองหมื่น
แล้ว สี่หมื่นกีบ
ร้านตัดผมอยู่นี่ไปไปไสแล้วแม่
ผม
เออตัดผมซ้ายหม้องนี่
ผมมีที่แท้นี่
บ่มี
เอ๊ะแท้เขาบ่มีแต่ผม
ใส่ยังไงคะ
มัดมันมาเดียวพอดีนะ รีบซื้อไป
ไปให้แม่มาเฮ็ดให้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ติด เดี๋ยวทำไม ห้าพันกันมาอยู่ที่
ขอบใจหลาย อืม แม่มีลูกสาวบ่นี่
มีวะ
มีวะ
<laughs> เอาพ่อแล้วลูกสาวนะ
เออพอแล้ว
เออการเป็น
อ๋อไม้นี่เอาออก
ใหญ่ไป
อันนี้มัดใช่
อ๋อ
อายุเท่าใดล่ะ
อ่าเพิ่นแต่เอาแต่งงานแล้วดิ
มีลูกไป มีหลานไป
มีแล้วล้านช่องคนแล้ว
สองละ
การจะผู้ชาย
ได้หลานชาย
เออบ่มีแต่ลูกชายมีแต่ผู้หญิงผู้เดียว
โดย
แต่งงานแล้วผู้หญิงผู้เดียวนะ ผู้ชายให้ไปแต่งงานก็มี
หลังจากแต่งตัวเสร็จครับ we have to uh for women we have to wear the polite uniform. It's like call we call sin sin is long skirt. For rent it's about five thousand kip or it's about one dollar. โอ้เชียงทอง Temple งามหลายครับวันนี้ ต้องมานะ อยู่กลางบ้านใช่
อุ้ยนี่สวย
เข้าไปได้ มาดิ ไอ้ไม่ยิ่งเข้าได้บ่ เข้าไปได้ ผู้หญิงเข้าได้ แต่บางที่ผู้หญิงห้ามขั้นห้ามขึ้นนะ ถอดเกือบอีหละ ถ้าไม่ผิดนั้นชื่อเช้าทศรสนะ โอ้ สวยมากครับ very very beautiful uh wall. How can I call it's not painting. I can see the golden wall with uh, very beautiful pictures, the history of Laos. We're gonna go inside. You have to take off your hat, hat, caps, shoes. Wow. This is Naga. นี่ครับ from UNESCO ครับ หลวงพระบางเมืองมรดกโลกครับ หลวงพระบาง will ดูปาทีมน ภาษา French ครับ is French. หลวงพระบาง Town of World Heritage. Sorry if I cannot read French. ให้ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งครับ Again, very beautiful Naga. มีชื่ออยู่ฉันไม่รู้จักชื่อจำไม่ได้
อ๋อพระตรงกลางคืออะไร
เอาไว้ให้ยก
ยกขึ้นไหมอ่ะ
อืม โอ้ยังสวยเลย สุดยอด
ห้ามจับเลย
หืม
เราห้ามจับ
ไหนหมายถึงด้านบนนะห้ามจับ
อ๋อ
เธออธิษฐานว่าอะไร
ไป
นะ เธออธิษฐานว่าอะไรเธออธิษฐานว่า ขอให้ยกขึ้นเงี้ยเหรอ จริงๆถ้าถ้าเธอขอขอให้ยกขึ้นนะ มันจะเบาหวิวเลยนะเว้ยเป็นนุ่นเลยนะเว้ย
ขอให้ยกไม่ขึ้นไง
เหรอ
ถ้า
ถ้าถ้ายกไม่ขึ้นมันจะหนักเลยนะ
ถ้าเกิดขอถ้าเกิดไม่สำเร็จขอให้ยกไม่ขึ้น
เดี๋ยวไปถามไปถามพี่คนนั้นว่ายกขึ้นยกไม่ขึ้นนี่คือยังไง
ไม่ถ้าเกิดบอกว่า ถ้าลูก ทำไอเนี้ย ถ้าเกิดสำเร็จ
เออ
ขอให้ยกไม่ขึ้น
เออ
แต่ถ้าเกิดลูกทำสำเร็จขอให้ยกขึ้น
เออ เดี๋ยวไปถามไปถามพี่เขา
อยากอย่างไกลหิน ต้นตัวเก่งเลยวันนี้ผม
จนเข่ายกอ่ะยังไม่ขึ้น ไอ้แม่พระพระที่ให้ยกยกขึ้นเห็นไหมเขาอธิษฐานว่าจังได
ตามใจเจ้าโอศรัทธาเจ้าได้ใจปรารถนาเอาใช่ป่ะ
ฮู้อยู่แต่ว่าคันสมมุติว่าเฮาอยากอยากอยากถือถือถือเลขอ่ะสมมุติเด้อ
คันว่าเจ้าว่าเจ้าท่านยักทึกเลขเจ้าข้ออธิษฐานคันว่าค่อยจะทึกเลขบ่
เออ ขอให้ยกขึ้น
ยกขึ้นคันว่าบ่ยกขึ้นก็แปลว่าเจ้าบ่
บ่ถืออ๋อโดยเข้าใจแล้ว เมื่อกี้ของงี้หรือเปล่า
อะไร
ของงี้หรือเปล่ายกมาขึ้นเลย
เออมาตั้งใจดิ
บ่คัน
ปรารถนาไฟอีมีโซกบ่
เพิ่นเพิ่นว่าคัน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 เฮามีบุญคันที่ถือเลขอีหลีนี่มันสิเบาเลยแม่นบ่ยกนี่เบาวิวเลย
คันเราตั้งใจแล้วแม่นแล้วคันบ่ตั้งใจบ่ได้
มันสิเบาวิวเลยเด้
แม่นแหละแม่นแหละ
คันบ่ตั้งใจนี่หนักคือหินนี่แหละยกจังไดก็ยกบ่ขึ้นดอก อืมไปยกใหม่ไหมล่ะ
บ่ได้ยกเธอเดียวแล้ว ยกไล่เธอไล่บ่ได้
บ่ได้
แต่มันน่าตั้งใจมามาจะตั้งใจว่าจะ
ได้
อธิษฐานเออ
ตั้งใจมา
เออ
เอา
เอาทาน
เออเอารถยกมายกเลยมื้ออื่นน่ะ
ยกจะได้สิบอก
ขอบคุณครับที่ติดตามครับ วัดเชียงทองครับ ต่อไปครับ พระธาตุภูสีครับเจอ แม่แม่ทั้งนี้ไปวัดอีหยังนี่
วัดอันนาซี่บุญเฮืองซี่บุญคุณต่อไปต่อไปแหละตาม
ผู้สีไก่ป่ะแม่ผู้สี
ซี่ไก
ไปทางนี้บอกไปไปซื้อนี่ เออไป